อิรฟาน ฟานดี แข้งบีจีปทุมยูไนเต็ดเคลื่อนไหวถึงแฟนสาว แอนโทเนีย โพซิ้ว หลังจบการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสาม จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสาม รอบตัดสิน จัดขึ้นที่ประเทศเอลซัลวาดอร์เพื่อตามหาสาวงามผู้คว้าตำแหน่งนางงามจักรวาลคนที่ เจ็ดสิบสอง โดยทางด้านตัวแทนสาวงามจากประเทศไทย แอนโทเนีย โพซิ้ว แอนโทเนีย พอซิล ก็คว้าตำแหน่งรองอันดับ หนึ่ง Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ไปครอบครอง โดยหลังจากเสร็จสิ้นการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ทางด้านแอนโทเนีย โพซิ้ว ก็เผยความในใจลงอินสตาแกรมพอซิลระบุว่าไม่มีคำพูดใดสามารถอธิบายความรู้สึกตอนนี้ได้ บนเวทีคืนนี้ได้ทำทุกอย่างแล้วเพื่อประเทศไทย เพื่อทุกคนที่เชื่อในตัวฉัน และเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของฉัน ขอโทษที่ไม่สามารถนำมงกุฎกลับบ้านได้ และขอบคุณสำหรับความรักและการสนับสนุนทั้งหมดที่ได้รับตลอดการเดินทางครั้งนี้ ซึ่งฉันจะรู้สึกเช่นนั้นตลอดหากปราศจากการสนับสนุนจากทุกคน ฉันคงไม่ได้ยืนอยู่ที่นี่ในวันนี้อย่างที่ฉันเคยบอกไป มงกุฎและสายสะพายไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด แต่สิ่งที่ทุกคนทำให้กับการประกวดครั้งนี้ต่างหากที่สำคัญที่สุด ฉันจะทำงานและมุ่งสู่ความฝันของฉันต่อไป และหวังว่าทุกคนจะร่วมเดินทางไปกับฉันในทุกเส้นทางต่อจากนี้ ฉันหวังว่าฉันจะยังคงเป็นแสงสว่างนำทางให้กับทุกคนที่มีความฝัน ความฝันที่คุณอาจรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้จงกล้าที่จะเริ่มต้นก้าวเดิน เพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่าเส้นทางนั้นจะพาคุณไปที่ไหน และคุณจะพบกับใครบ้างระหว่างทาง ฉันรักคุณทุกคนจากใจจริงขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง โดยทางด้านอิรฟาน ฟานดีกองหลังของสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดและมีดีกรีเป็นถึงกะเตะทีมชาติสิงคโปร์ ก็เคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี Story ถึงแฟนสาวแอนโทเนีย โพซิ้วระบุว่าไม่มีคำใดที่สามารถจะแสดงออกว่าผมภูมิใจในตัวคุณมากแค่ไหน คุณทำทุกอย่างได้อย่างน่าทึ่งควีนของผม ผมรักคุณ